มาถึงแล้วนะครับ ทักทายทีมงานครับผมโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนเพิ่มเสียงก่อนเพิ่มเสียงก่อน โอ้สวัสดีปาล์มซอดแจ้งครับ
สวัสดีครับ
และเลยด้วยกับผลงานเพลง
ผู้ป่วยติดเตียงครับผม
จะไหนดู
ผู้ป่วยติดเตียงรอเพียงมือตายเอาสวัสดีก่อนก็ได้ครับผม
หัวใจสลายสวัสดีครับพี่วุฒิกาฬสินธุ์ครับผม หนุ่มกาฬสินธุ์ แก้วสวัสดีอาจารย์เจนะครับจากทีมงานมิตรภาพแคมป์ห้วยกระทิงเจอกันที่จริงนะครับวันที่6 ธันวานี้
พอกันครับ
มิตรภาพแคมป์ห้วยกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดเลยว่าจะเป็นกูแค้นจาลอยแฮนลี่บุ๊กสืบพันธ์มอสคำหมักบิน
ดาวกับเดือนผมออกมาไว้ให้แล้วครับอยู่ห้วยกระทิงไปอยากได้แปลวเลยครับ
แก้วทักทายทีมงานนะครับผมโอ้โหจิมมี่พังโคและทีมงานครับสุดเท่ชนะพอได้ทีมงานนะครับไปพ่อสกลนครครับผม หากก่อนครับผมสายหักหนาที่งานฟ้าสาวและทีมงานน้องอาร์ตและทีมงานครับผมโอ้โห เซโลครับผมพี่ป้าครับจากกรุงเทพครับมาถึงแล้วครับผมสวัสดีพี่บอลสายเซสวัสดีท่านสารวัตร นะครับผมสารวัตรต้อมนะฮะสวัสดีพี่โจครับ มึงบอกเกียวบอกพอ
รักพ่อ
สวัสดีครับลูก ที่หอดพ่อปะ
บอกเลย
โอ้โหกูภูมิใจหลาย
บอก
แหมเฮ้ย กูคิดหอดพ่อได้เป็นหยังล่ะ ตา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  เอ้าเก้าอี้ก็สามขาหนึ่งบาทนี่ อ้าวเก้าอี้พิการพี่น้องบาทนี่ บุ้ยโทษโทษลูกพ่อเตะแห้งโพด เนียง เห็นแต่หนุมานคุกฝุ่นอันนี้ผอบี้คุกฝุ่นบาทนี่ เปิดโอ้ยนิ่ม เธอไปดูแลลูกเธอนะ จับมันไป take a shower สวัสดีท่านกำนันพี่ครับผม
สวัสดีครับ
จากกัน NSK ขาวัสดุก่อสร้างนะครับที่ท่าทรายนะครับอำเภอ ดงบัง นครพนมนะฮะบ้านแพงเนาะ ฮัลโหลลุงทอม how are you?
Hey, Servus. สวัสดีครับ
Yeah, okay. เออเป็นไงบี้อยู่กับคุณโอเคไหม
No.
No.
Okay.
Because
2 1 B. Oh.
บี้ไม่อยู่บ้านโอเค very quiet อะไรสมัติสวัสดีเพื่อนนิ่มด้วย
You're very lucky.
Yes, very good, yes. บางบีมาอยู่แห้งหลายสบายหู
ก็ยังว่ามิดหูมัน
พยังงานว่าโอ้ยนอนหลับแซ่บแซ่บธรรมดาว่าสิอ๋อมึงมาเหม็นก็มาแม่ เล่นเกมมีมาอยู่เมียดปานแก้วตาย
โอ้ยไปพุ่นนั่นคัก
ครับผม
จ้า
พี่น้องครับพี่น้องเบิ่งไฟครับทุกคนครับลูกพี่เขาเตรียมไฟแล้วนะครับผมเตรียมไฟแล้วครับเราจะเดินไปดูหน้างานตอนนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับผมอะไร อะไร
จบเลย
อะไร
อยากหักได้
ไปอาบน้ำเด้อกูว่ามันเห็นแต่หานุมานคุกฝุ่นอะไรบี้คุกฝุ่น ไปเราเดินทางมาพี่จอนนี่ครับผมไป ครับผม ไปดูจุดที่เราจะกางเต็นท์นะครับมาทีมงานครับเรียนเชิญครับ ไปขออนุญาตทีมงานไปดูหาพี่จอนนี่กันนะครับ โอเคครับไป เฮ้ยมีไกด์นำทางสักหนึ่งคนดิพี่เจมา พี่เจมาพี่เจมา อันนี้พี่เจเดินพี่ปามา อันนี้พี่เจนะครับ มาจากทีมงานอีสานแก๊งสเตอร์เรานะครับ จากทีมงานจากมิตรภาพแคมป์ห้วยกระทิงนะครับ เมื่อกี้งานฟ้าสางพี่เจก็เมานะครับผม
ครับ
<laughs> แล้วก็อันนี้คือกลุ่มงานมิตรภาพเรามาหากันเรามาหนุกหนานด้วยกันนะครับผม ให้เราลูกพี่ป่ะ
เฮ้ย
เอ้า ลูกพี่ครับผม
สวัสดีโอ้
มาเลย
สวัสดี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 
สวัสดีจ้าลูกพี่สวัสดีครับผม
ยกทัพสิไปใส่กันนี่
ไปเบิ้งไฟเบิ้งหยังประชาสปอนเซอร์ลูกพี่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค
ลูกพี่ครับบอกพี่น้องกันนะบอกพี่น้องนะ
ครับ
บอกพี่น้องกันบอกพี่น้องกัน
ครับสวัสดีครับมืออนร่วมพ้นคนสายจวดนะครับเด้อมหกรรมสายจวดมัน-ไหง่มากนะฮะทงหน้าไอ้จอนนี่นะครับอำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานี
นี่ ครับผม ครับ
เริ่มตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายสามเป็นต้นไปนะครับเด้อจวดแห้งจวดอีหลีนำโดยบักเซียงอุดแบบบักเซียงแพ้วกินบ่ขี่ครับ <laughs> มาพอกันนะครับบรรยากาศงานเดี๋ยวไอ้เชียงเพียวพาไปรีวิว
แก ครับผม ครับผมครับโอเคครับเจอกันครับ
โอเคเฮ้ยสวัสดีจิมมี่สวัสดีทุกคน
ทีม
โจโจ
ลูกพี่
สวัสดีครับ
ทีมงานจากดงบังกันนี่ใช่ไหม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
รุ่นแรก
โอ้โอเคโอเคกำลังจะไป
เดี๋ยวผมคนหา
โอเคโอเค
ไป นะฮะพี่น้องครับเบื้องบรรยากาศครับตอนนี้นะครับ ไอ้ข้าการนันพี่มาถึงที่นี่มาที่นี่กี่ครั้งแล้วฮะ
ครั้งนี้ครั้งที่สามครับผม
อ๋อครั้งที่3แล้วนะครับ FC เลยป่ะครับ
ครับแมนครับ
โอ้ยสารวัตรต่อมสารวัตรต่อม
ได้แล้ว
อ๋อตอนนี้พี่เขาปิดไฟแล้วนะฮะแต่ว่าจะมีไฟที่ อันนี้อยู่นะครับเราจะเข้าไปดูว่าพื้นที่ไหนจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับพี่น้องครับ แมนครับเราเข้าไปดูก่อนนะครับพี่น้องครับพาพี่น้องไปเบิ้งเด้อ เราจะได้รู้ว่า อันนี้คือแลนด์มาร์ค มื้อนี่ลูกพี่ว่าไก่ตัวไหนจะต้มก็บอกได้เพิ่นว่าได้เบิด นะครับผมมาพูดนะ โอ้บ่อยากถ่ายเบิ้งเดี๋ยวอันตราย ห้องน้ำนะครับจุดนี้คือห้องน้ำนะฮะ พี่น้องมาถึงกับพี่ห้องน้ำของในอยู่ด้วยพี่น้องเด้อสบายสบายครับกับบรรยากาศที่ ใช่เลยนะครับ ใส่เวทีลงใส่เวที เอ๊ะไหนพี่เจ เวทีลงไหน พี่เจเดินกลับแล้วบอก มิตรนาไม่มากันมาเนี่ย จุดนี้คือจุดขายอาหารพี่น้องครับ พี่น้องมา กลับมาเบิ่งบรรยากาศได้นะครับพรุ่งนี้นะ ครับผมสวัสดีครับใช้พระนรงค์ใส่ปลาวางกลางเต็นท์มืออื่นมุมไหน
โอ้สงสัยสิ
อยู่ให้หน้าเขาเล่นมาครับ อ๋อใส่ละเวทีพระนรงค์ใส่เวที
บ่ฮู้คือกัน
อ๋อ
แถวนี้ล่ะเพิ่นสร้างอาสปอร์ตไลท์ลงหันตัวหนึ่งไหม
อ๋อสปอตไลท์แง่หนุ่มตัวหนึ่งจุดนี้อาจจะเป็นจุดกลางเต็นท์ครับพี่น้องครับจุดกลางเต็นท์ที่พรุ่งนี้นะฮะ เราจะได้เห็นกันนะครับ เป็นจุดกลางเต็นท์เพราะว่าไฟมันปิดแล้วพี่น้องครับเมื่ออื่นให้เบิ่งตอนเช้ากันอีกรอบหนึ่ง นะพี่น้องเด้อ เข้า โต๊ะใส่โต๊ะเข้าตัวไหน จองนะครับเด้อ ติดป้ายจองนะครับเด้อ ครับผมคิดว่ามุมนี่จะเป็นหมอง เพชรลูกพี่จอนนี่บอกก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นมุมนี้จะเป็นหมอง เวที เป็นเวทีนะครับเพื่อที่จะให้ กลุ่มทีมงานที่เข้ามานะครับ ยางวัฒนคุณครับพี่น้องครับเขาเก็บป้ายบัตรตรงนั้นนะครับทางเข้านะครับ พี่น้องเขามากันถึงเห็นกันนะครับผม แล่นมาเข้ามองนี้ ไอ้รถน้ำแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่จืดครับพวกนี้แต่ว่ารถหดหลายบ่ได้ครับผม สีเหนียวครับผม จุดคอนเสิร์ตชิวๆนั่งตรงนี้ ระวังนะครับผู้ใดจีขาของกันระวังต่อเฟี้ยงครับผม พอต่อเฟื่องเขารู้สึกว่าสี คมหลักเง่าแห้ง นะครับ โอ้นี่ไงทำบันไดไปแล้วครับพี่น้องครับทำบันไดทางลงไปครับผม มีต่อเฟื่องมีอย่างเป็นพื้นที่ที่ กางเต็นท์ได้นะฮะ ชิวๆเลยนะครับ แก้ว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  ครับคอยติดตามกับพวกนี้ครับผู้ป่วยตอนไหนตอนไหนนะ
ผู้ป่วยติดเตียงรอเพียงมือตาย หัวใจสลายเจ็บหลายสิตายให้ได้ ครับ
เร็วนี้นะครับกับผู้ป่วยติดเตียงนะครับติดตามทาง
ป่วยติดเตียงครับผม
ช่องเซียงเพ้ว เมืองสกลนครนะครับผม เสียงแหบบริษัทท่านเสร็จละขอบอกละ ไปเปียกคำไปเปียกกูวางมาไปละปั๊ม เอ้ยบ้านที่เสียเกาะพี่น้องแฟนคลับถาม
มาจากกรุงเทพครับผมแต่บ้านเกิดอยู่อุดรครับ
อ๋อบ้านเกิดเมียงนอนอยู่ไหนลำปางป่ะครับ
อุดรครับผม
อ๋อลำปางน่ะซื้อดินไว้
ครับเจ้าไปอยู่
บ้านนี้บ้านเขาอยู่ดอน
บ้านเกิดอยู่อุดรอยู่อำเภอบ้านผือ
อำเภอไหนนี่ โอ้ยถ้าบ้านผือตัวนี้
บ้านโนคู่ครับ
บ้านหัวคู่
ครับผม
อ๋อเอาตำบลนี่ก่อนครับ
ตำบลโนคู่ตำบลโนคู่บ้านโนคู่ครับ
คำบงบ่ หัวคู่คำเบิงโอ้เราน้ำตาลไม่แถวร้านครัวล้านลาตัวนี้
แมนครับผม
โอ้ยทีมงานฟาร์มิโก้ทีมเช่าเด็ดเกิดจะรุ่นโชคทีมมณีชมวีรพงษ์มณีชม นะครับเอา ต้องกันมาครับนี่
ครับผม
คู่แฝดป่ะครับ
แฝดครับคนละฝาครับ
โอเคนี่คือเบื้องต้นนะครับที่เราพา FC มาดูบรรยากาศที่เราจะแคมปิ้งกันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องบรรยากาศกะห้องน้ำห้องในกะถือว่าโอเคครับหลายห้องอยู่ครับ ในโซนนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ฟังคุณอีกประมาณจะเขาของรวมไปถึงฟังของ จุดที่ห้องพักพนักงานจุดนั้นอาจจะไปไม่ถึงนะครับพี่น้องก็พยายามติดตามเบิ่งเดี๋ยวผมแจ้งรายงานอีกรอบหนึ่งว่าสิเป็นจังไหนมื่นสงสัยสิเป็นห้องน้ำร่วมครับผม ยิ่งข้างซ้ายซ้ายข้างขวากระเทยข้างหัวครับ มาเบิ่งกันครับ อ๋อโอเคนะฮะ แจ๋วเลยนะครับห้วยห้วยห้วย เขามีเต่าอยู่เขามีเต่าอยู่แล้วเต่าเขาหลายอยู่ เต่าปลดระว่างที่ว่าเฮ็ดน้ำไก่นะ โอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวว่าเจอกันพรุ่งนี้ซัง FC ที่จะมาเดินทางมา งานมืออื่นครับ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับมองได้ก็มองกลางเต้นไหมเปิดไฟจะหน่อยเดี๋ยวบอก FC มันอยากเห็นไหม
อะไรนะ
เปิดไฟมองได้ครับลูกพี่
เขายังไม่ได้เปิดเลย
เอาบ่ FC ถามมามองได้ก็มองกลางเต้นครับ
แมนเบิร์ดให้หน้า
ให้หน้ามาครับลูกพี่ครับ มี ถุงยางไหมครับลูกพี่ ถุงยางอนามัยไหมลูกพี่มีป่ะครับ
โอ้ยเยอะแยะ
แจ๋ว นะฮะ
พ่อพ่อพ่อย่างพ่อพ่อย่างพ่อนี่
ย่างในย่างหมูมันย่างกูฮิปโปบอกแม่มึง
ลูกลูกลูกจอย่างบ่
แก้วแก้วแก้วอันนี้ห่างเท่าไหร่นี่50บ่60เนาะ60
มันมีไประยะที่ขายใน อันนั้นไงมันต่อได้เลย
อ๋อครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องครับมาได้ครับเด้อ นะครับจุดนี้นะครับชิวๆกันพรุ่งนี้กับบรรยากาศศิลปินหลายท่านหลายคนครับว่าจะเป็นกูแค่แน่แล้วก็ศิลปินมากหน้าหลายตาที่มาตุ่มมาร่วมกันนะครับ บุตรกาฬสินธุ์พร้อมศิลปินจากทีมงานเราทุกๆชีวิตนะครับ มือนี่มวลกันแน่นอน เราชิมลางปีนี้ครับถ้ายิ่งใหญ่ปีหน้าเราจัดเต็มแน่นอนครับผม
ฮะ แดงอยู่
ไฟมาแล้วพี่น้องครับไฟมาแล้ว
ไฟเปิดแล่นมาข้างล่างแห้งสิสุดยอด
ครับผม
ไฟข้างล่างอีก
จุดทั้งเขาจุดเดียวป่ะครับลูกพี่
จุดเดียวจุด
ครับสำหรับ FC ที่มาเนาะ ครับผมเราจะมีการคัดกรองพวกนี้ด้วยนะครับเรื่องราวของความปลอดภัยนะครับอาวุธเป็นพกพานะครับข้างในเรามีบริการเครื่องดื่มเรามีจำหน่ายที่นี่อย่างเดียว
แม่น
พี่น้องมากครับเอาเบิ่งกันแย่งกัน
อาหารเครื่องดื่ม ม่วนอย่างเดียวมือน
ครับผม
ม่วนคุบ
ครับผม
บรรยากาศดีอันนี้ผมพรมน้ำครับ
ครับ
เจ้าให้รถดับเพลิงมาฉีดน้ำ
ครับ
ก็เลย
ลูกพี่มืออื่นบ่ต้องอีกก็ได้นะครับ
บอกแล้ว
โครงการเท่า มันไงมากมันบอก
มันไงมาก
<laughs> เราต้องรักษาตอนเข้าไปด้วยครับ
ส่วนทัดไปหันก็จะเป็นไฮหน้าไฟมักบรรยากาศไฮหน้ากับไฮหน้าไฟมักบรรยากาศแถวนี้กับแถวนี้
กลางเต้น เวทีลงแสงครับลูกพี่ครับ
เวทีไต่คมบาบางนั้น
แต่คมว่าโอ้แก้ว
แต่จะมีกองเฟื่องให้บริการ
ครับผม ของมีเฟื่องฟอนนั่นหรือเปล่าครับ
เฟื่องก้อนใครอยากเอาปูร่องกลางก็ได้หรือจะปูนั่งกินเหล้าก็ได้
ครับ
มีให้บริการ เออกูนอนสีกันก็ได้
ครับลูกพี่ครับโอเคครับ
มาทาน
เอาพรุ่งนี้เจอกันเนาะทีมงานเนาะ
ครับอันนี้เป็นคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ย
ผมสิโพสต์ให้ลูกพี่จังหน่อยนะครับ
โอเคครับยินดีต้อนรับนะครับเด้อสู่อุบลราชธานีครับมีโอกาสผ่านมา วันหยุดยาวครับตั้งแต่มื้อนี้มื้ออื่นมื้อตึงมื้อฮื้อ
ครับ
4 วันหยุดยาวนะฮะ วางแผนการเดินทางเที่ยว มีโอกาสภาคอีสาน 20 จังหวัดสวยงามทุกจังหวัดครับขอแนะนำบ้านเกิดจอนนี่มือปราบนำอีกหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานีครับเมืองแห่งคนบ่มวนยิ้มหวานเมืองแห่งคนมักมวนนะครับมวนบ่มวนกับเมืองเอาครับเนี่ย <laughs> จอนนี่มือปราบครับ
ครับผม
อุบลราชธานีครับมื้ออื่นกลางเต็นท์นะครับม่วนอย่างเดียวครับมื้ออื่นบรรยากาศสุดคลาสสิกครับมาจวดกันครับรวมพลคนสายจวดนะครับเนาะ มากมายหลากหลายศิลปินนะครับพ้อกันครับกับบรรยากาศมองนี้นะครับกับลานกลางเต็นท์ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันที่งานครับ
โทรสอบถามเส้นทางนะครับ 045441444 หรือเขา Google Map พิมพ์ทุ่งนามือปราบจอนนี่ฟาร์มสเตย์ครับผม
โอเคครับ
ครับ
จวดพี่น้องจัด
จวด
ลูกพี่โดน